สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จอยก็จะมาทำคลิปนะเพื่อนๆเนาะ ช่วงนี้จะทำคลิปออกมานั่งพูดบ่อยเนาะ ก็ไม่ได้อยากจะสร้างดราม่าหรือกระแสอะไรหรอกจ้ะทุกคน ก็อยากจะมาแบ่งปัน แล้วก็พูดคุยกับ FC ทุกคนนะ ที่ว่าเป็นห่วงสามีจอย ครอบครัวจอย แล้วก็เห็นจอยทำคลิปที่ว่าบอกว่าย่าจะขายบ้าน เพื่อนๆก็เป็นห่วง ก็มี FC บางท่านเนาะ ถามว่า ถามเรื่องย่าจ้ะ ว่าทำไมย่าถึงขายบ้านเนาะ เพราะว่าแกไอ้นี่เพื่อนๆ แกก็คิดมาระยะหนึ่งแล้วแหละจ้ะนะ แกก็คิดเรื่องจะขายบ้านมาระยะหนึ่งแล้วนะ ตั้งแต่แม่ย่าไปเที่ยวสเปน แล้วแกไปหกล้ม จำได้ไหมที่ว่าจอยเคยทำคลิปบอกว่าย่าเกิดอุบัติเหตุที่ไปเที่ยวอะจ้ะ ล้มแล้วก็กระดูกซี่โครงเนาะ หักเนาะ ทุกวันนี้แกก็ยังมีอาการเจ็บนะเพื่อนๆนะด้านเนี้ย ช่วงเนี้ย เพราะว่าแกแก่แล้ว ทีนี้กระดูกมันก็เชื่อมต่อกัน ไม่เหมือนตอนที่เราวัยเป็นหนุ่มเป็นสาวเนาะ นั่นแหละ แกก็เลยเริ่มที่จะคิดจะขายบ้านเพื่อนๆ เพราะว่าหนึ่ง ด้วยอายุของย่า อายุย่านี่ ตอนนี้แกก็อายุ 76 แล้วจ้ะนะ อายุ 76 ปี แล้วบ้านที่อยู่ก็คือพื้นที่อะจ้ะนะ การ์เด้นอะเป็นพื้นที่ใหญ่ แกก็คิดว่าแกดูแลไม่ไหวแล้ว แล้วแกก็อยากย้ายเพื่อนๆ แกอยากจะย้ายจ้ะ ให้ไปซื้อบ้านแบบว่า มีพื้นที่การ์เด้นนะจ๊ะ สวนเนี่ยให้เล็กลงสำหรับคนคนเดียวอะเนาะ พูดถึงสมัยก่อนที่แกซื้อที่ตรงนั้นเนาะ แล้วแกก็ได้สร้างบ้านสร้างอะไรกับสามีแกน่ะ ก็คือสมัยนั้นนะแกยังไม่แก่ไงเพื่อนๆ แกก็ยังมีกำลังที่จะดูแลสวนดูแลทุกสิ่งทุกอย่างด้วยตัวเอง สองผัวเมียช่วยกันทำอะจ้ะ โดยที่ไม่ต้องไปจ้างคนมาทำสวน แต่ตอนนี้อะไรมันก็เปลี่ยนไปตั้งแต่สามีคือย่าเสียเนาะ ย่าก็เลยแบบว่า ตัดสินใจจะขายบ้าน ช่วงนี้ที่ย่าไม่ได้มาหาพี่แอนดี้หรือมาหาจอยก็หนึ่ง แกก็ทำเรื่องที่อย่างที่จอยเล่าไปแล้วแหละจ้ะ ทำวีซ่าเกี่ยวกับไปเที่ยวนะประเทศอินเดียด้วย แล้วอีกเรื่องก็คือเรื่องนี้แหละจ้ะนะ แกก็ทำเอกสารวิ่งเรื่องเอกสาร ติดต่อทางออฟฟิศ ออฟฟิศนี่ก็คือออฟฟิศขายบ้านนะจ๊ะนะ พวกที่ต้องมาวัด วัดห้องวัดอะไรวัดพื้นที่ในบ้านและนอกบ้าน เพื่อจะไปใส่ในโปรแกรมคอมพิวเตอร์เพื่อนๆให้คนที่เขาจะเข้าอยากจะซื้อบ้านรู้ เนื้อที่ ที่ย่ามีที่ย่าจะขายเท่าไหร่ แล้วก็ความกว้างความยาวกี่ตารางวาภายในบ้านเนาะในครัวในอะไรทุกทุกอย่างอะจ้ะนะ แกก็ต้องรอช่างเนาะที่นี่ก็ต้องรอช่างวัดมาวัดเพื่อนๆ บางท่านก็เนาะเสียดายแทนคุณย่า คุณย่าน่าจะเก็บไว้ ถ้าเก็บก็เป็นภาระของย่าจ้ะนะยิ่งแกอยู่ตัวคนเดียวแล้วมันตรงนั้นน่ะ มันกันดารเพื่อนๆมันมีบ้านแค่สี่ห้าหลังนะ ตรงที่ซอยเข้าบ้านย่า มันมีบ้านแค่สี่ห้าหลัง แล้วก็มีแต่ ที่ว่าติดกันนี่ก็คือสองคนสองครอบครัวนี่ก็คืออายุมากแล้วอะเพื่อนๆแล้วก็จะมีครอบครัวหนึ่ง ติดกับย่าบ้านย่าก็คือ ครอบครัวนั้นเขาก็ยุ่งเหมือนกันจ้ะทุกคนเขาก็ทำงานฟาร์มอะเขาก็ไม่ค่อยได้สุงสิงเท่าไหร่นานๆที่จะเห็นกัน ทีนี้ย่าแกก็เลยแบบว่าวันใดวันหนึ่งถ้าแกขับรถไม่ได้ นะ แกจะได้แบบว่า ถ้าแกย้ายไปอยู่ที่อื่นซื้อบ้านที่อื่นในตัวเมืองอะเพื่อนๆนะเมืองก็เมืองตรงที่แกอยู่นั่นแหละไม่ได้ไกลกัน แต่ว่าอันนี้ก็คือจะอยู่ในตัวเมือง เดินไปซื้อนมซื้อขนมปัง เดินไปหาหมอฟัน เดินไปหา หมอประจำตัวได้อะไรประมาณเนี้ยคือมันครบวงจรตรงนั้นไง มีรถมงเบรถเมล์ผ่านจะไปยอร์กไปเมืองมอเทอร์หรือไปพิคคาริงแกก็ยังมีรถเมล์ผ่านสะดวกสบายสำหรับย่า เพราะย่าแกก็คิดถึงอนาคต ยามที่แกขับรถไม่ได้เพื่อนๆเพราะลูกเต้าก็ทำงานกันทุกคนเพราะพวกจอย สามีจอยแล้วก็พี่สาวแอนดี้ต่างคนก็ต่างทำงานจ้ะแล้วก็บ้านอยู่ไกล นะ ไม่ใช่บ้านพวกจอยไม่ได้อยู่ใกล้ๆย่าจะได้ไปดูแลย่าได้นะเพื่อนๆนะหรือจะให้จอยมุย้ายบ้านไปอยู่กับย่าก็เป็นไปไม่ได้นะเพราะว่าถ้าจอยย้ายไปแล้วใครจะมาเลี้ยงดูพวกจอย พวกจอยก็ต้องทำมาหากิน นะต้องใช้เงิน จ่ายค่าบ้าน แล้วก็ต้องจ่าย tax จ่ายภาษีทุกอย่างเหมือนกัน ส่วนพี่สาวแอนดี้เขาก็เป็นพยาบาลเขาไม่มีเวลาหรอกจากงานพยาบาลก็อย่างรู้ๆเนาะมันไม่ค่อยมีวันหยุดสักเท่าไหร่ ทีนี้ย่าเขาก็เลยตัดสินใจเนาะ ขายบ้าน ตอนนี้กำลังจะประกาศขายจ้ะ ตอนนี้กำลังจะประกาศขายก็ยังอยู่การ ประเมินราคา แล้วก็จะติดป้ายขายนะ ย่าก็ตอนนี้ก็กำลังเสาะหาดูบ้านอยู่นะ แต่บางท่านอาจจะสงสัยว่าทำไมย่าไม่ย้ายมาอยู่ใกล้ๆจอย ใกล้ๆแอนดี้ใกล้ๆพี่สาวแอนดี้ ย่าเขาไม่มาอยู่ที่ทัดแน่นอนจ้ะนะ เพราะว่าเขาเคยมี คือเขาเคยแต่งงานอยู่ที่นี่เพื่อนๆ แล้วทีนี้ สังคมที่นี่ก็คือแบบว่าถ้าเคยทำอะไรแบบไม่ดีเอาไว้ เขาก็จะซุบซิบนินทาอย่างเงี้ยจ้ะนะ เป็นซุบซิบนินทา รู้เรื่องราวย่าเยอะไปอย่างเงี้ย ย่าเขาก็เลยแบบว่าไม่อยากจะฟื้นฝอยหาความทรงจำอันที่ว่าแกไม่อยากจะจดจำอะจ้ะนะ แกก็ไม่อยากจะย้ายกลับมาอยู่ที่นี่นะ แล้วก็ไม่อยากจะย้ายไปอยู่ใกล้ลูกสาว แล้วก็ไม่อยากจะย้ายไปอยู่ใกล้ลูกเลี้ยงทั้งสองคนด้วย เพราะว่าแกอยากจะอยู่ใกล้เพื่อนแกมากกว่า อันนี้ก็คือแล้วแต่ย่าจะดีไซน์เพื่อนๆเนาะ นะ แล้วแต่ย่าจะดีไซน์ว่าแกอยู่ที่ไหนเนาะ เมื่อกี้เนี่ยพูดผิด ไม่ใช่ฟื้นฝอยเพื่อน รื้อฟื้นอดีตเก่าๆเนาะ จอยก็เรียบเรียงคำพูดไม่ค่อยเป็นเพื่อน ก็เนาะ อันไหนถ้าจอยพูดผิดจอยก็ขอโทษขออภัยตรงนี้เพื่อนๆนะ จอยก็บอกหลายๆคลิปนั่นแหละ แต่ก็มี FC บางท่านอยาก ก็ท่านเขาอยากรู้ว่าจ้ะว่าย่าจะอยู่ยังไงถ้าขายบ้านไม่เสียดายอะไรเลย อะไรเลยเหรออะไรเงี้ย จอยก็เลยมาทำคลิปเนาะ บอกเอาไว้เพราะว่า FC หลายๆคนก็เคยเห็นจอยทำคลิปที่บ้านย่าเนาะ แล้วย่าจะไปซื้อนี่ก็คือก็คงประมาณสองห้องนอนนะจ๊ะ สองห้องนอน แล้วก็จะมีพวกการ์เด้นอะไรที่กระจุกกระจิกที่ว่าแกสามารถทำได้ดูแลได้จ้ะ คนจนเย็น แล้วแป๊บนึงซดก่อน แล้วก็พวกจอยไม่มีปัญญาจะไปซื้อบ้านหรอกจ้ะนะ จอยจะบอกไว้ก่อน ถ้าบางคนว่าทำไมไม่ซื้อต่อคุณย่าเลยอย่างเงี้ยนะ ก็อย่างที่จอยบอกแหละจ้ะนะ ถ้าจอยมีเงินซื้อขนาดนั้นน่ะนะ จอยคงไม่เช่าบ้านเขาอยู่เพื่อนๆนะ ถ้าจอยมีเงินซื้อบ้านจอยคงจะไม่เช่าบ้านเขาอยู่ แต่ถ้าจอยจะซื้อจริงๆ จอยก็ไม่ไปซื้อตรงที่ย่าอยู่จ้ะนะ มันไกลจ้ะ มันห่างไกลความเจริญเกินไป มันหางานยาก แล้วยิ่งจอยไม่ขับรถไม่เป็นนะ งานการที่นู่นก็หายาก จอยอยู่ตรงเนี้ยมันสะดวกสบายสำหรับจอยและครอบครัวจอยอยู่แล้วเพื่อนๆ เดินไปหาหมอได้ มีรถเมล์วิ่งผ่านไปยอร์กไปลีดส์ มีงานให้จอยทำที่มั่นคง มีงานให้พี่แอนดี้ทำที่มั่นคงนะ แล้วก็ลูกเต้าจอยก็มีงานการที่มั่นคงที่ทำอยู่ตรงนี้ ถ้าจอยมีเงินแล้วไปซื้อที่บ้านย่าจอยอะ เพื่อนๆ จอยจะไปทำงานอะไร เพราะว่าจอยอะยังอยู่ในวัยทำงาน ไม่ใช่วัยเกษียณอายุ เพื่อนๆ จะได้แบบว่าไม่ต้องไปทำงานตื่นเช้ามาก็อยู่กับสวนกับบ้านตัวเอง มันไม่ใช่เนาะ วัยจอยนี่ยังวัยยังแบบปากดิ้นรน กัดปากตีนถีบไปเงี้ยจ้ะทุกคนเนาะ เราทำเหมือนย่าไม่ได้ เสียดาย แต่บางสิ่งบางอย่างเราก็ต้องปล่อยไปอะจ้ะ ย่าจอยเขาก็ปลงนั่นแหละ เขารักบ้านหลังนั้นนะยิ่งกว่าพวกจอยเพื่อนๆ แต่เขาก็ยังต้องปลงจ้ะ เพราะว่าเขารู้ว่าสังขารของเขาอะ จะมาแบบว่ายึดติดแต่บ้านหลังนั้นตลอดไม่ได้ เมื่อก่อนตอนใหม่ๆอ่ะแกไม่คิดอยากจะขายนะ แกไม่คิดอยากจะขายแกแบบว่า ความทรงจำของแกมันเยอะบ้านกับบ้านหลังนั้นเพื่อนๆคือพูดง่ายๆแกปลงแล้วจ้ะนะเมื่อก่อนแกก็ไม่ได้ปลงอย่างนี้หรอกแกก็บอกว่า สิ่งไหนที่เราสร้างมาได้อะนะสร้างมานะจะบ้านหลังใหญ่ขนาดไหน บ้านหลังถึงบ้านจะหลังใหญ่ขนาดไหน มีพื้นที่มากขนาดไหน เอาจริง ๆ แล้วถ้าแก่มามันก็ไม่จำเป็นเลยจ้ะไม่จำเป็นเลยเพื่อนๆแกว่าอย่างนี้ เพราะหนึ่งถ้าแกยังรั้งที่เอาไว้อยู่ แกก็ต้องจ้าง จ้างคนมาทำสวน จ้างคนมาตัดไม้ จ้างคนมาทำความสะอาดถ้าบ้านหลังใหญ่มาก แกดูแลไม่ไหว แกไม่อยากจะเปลืองเงินยิบย่อยนะแกพูดอย่างนี้ แล้วอนาคตข้างหน้าก็เหมือนไม้ใกล้ฝั่ง พอจะไปแล้วทุกสิ่งทุกอย่างที่เคยสร้างมามันก็ไม่ได้ไปกับแก แกว่าอย่างนี้ แกตอนเนี้ยแกห่วงชีวิตแกยิ่งกว่าห่วงบ้านนะเพื่อนๆเอาจริงๆพอแก่มาเขาจะห่วงชีวิต ห่วงชีวิตที่ว่ากลัวเกิดอะไรขึ้นนะเออไม่มีใครเห็นเผื่อแกไปล้มไปอะไรอย่างเงี้ย ไกลหมอไกลหมอไกลอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนๆนะอยู่คนเดียวอย่างเงี้ย แต่แกก็รู้ตัวอยู่ว่าแกเป็นคนที่ดีไซน์เองที่จะไปอยู่แบบนั้นเพื่อนๆแกก็ไม่เคยมาโทษลูกโทษเต้าหรอก เพราะว่าสังคมฝรั่งส่วนใหญ่ถ้าตัวเองเลือกที่จะทำสิ่งไหน ตัวเองต้องอยู่ให้ได้เพื่อนๆต้องอยู่ให้ได้ อยู่ด้วยตัวเองให้ได้อย่างเงี้ยจ้ะนะนั่นแหละจ้ะย่าจอยเขาก็เลยแบบนั่นแหละตัดสินใจขายบ้านตอนนี้ ก็เป็นขั้นเป็นตอนไปแล้วเนาะก็เดี๋ยวก็อีกไม่นานแกก็จะติดป้ายประกาศขายบ้านนะเพื่อนๆนะติดป้ายประกาศขายบ้านในเว็บไซต์ ใครเขาอยากจะซื้อบ้านอย่างนั้นก็เข้าไปดูเนาะเข้าไปดูราคาเข้าไปดูว่าห้องมีห้องอะไรมั่งอะไรอย่างเงี้ย แต่บ้านย่าเขาตีให้ว่าเป็นสองห้องนอน บังกะโลนะสองห้องนอน แล้วข้างบนนะจะบนหลังคา อยู่ใต้หลังคานะห้องใต้หลังคาจะมีสองห้องนอน แต่คนที่ว่าเขามาตีมาดูอะเขาบอกว่าจะตีเป็นสี่ห้องนอนไม่ได้ บอกว่าถ้าเธอจะขายเธอต้องว่าตีเป็นสองห้องนอน แต่มีเหมือนกับว่า แต่มีห้องใหญ่ห้องนึงอยู่ใต้หลังคา ห้องสำรองคือว่า extra room อ่ะเพื่อนๆเขาจะบอกว่า extra room อยู่บนหลังคาอยู่ใต้หลังคาเขาจะว่าอย่างนี้ เราจะไปตีเป็นสี่ห้องนอนไม่ได้ เพราะว่าข้างบนมันไม่มีไอ้ประตูหนีไฟเพื่อนๆเขาก็เลยไม่ให้ตีเป็นสี่ห้องนอน เขาจะนับแต่ข้างล่าง เพราะว่ามันมีทางหนีไฟใช่ไหมล่ะ ข้างบนเนี่ยเราจะมีเตียงนอนก็จริง แต่ว่าเป็นห้องก็จริง ถ้าเป็นห้องเหมือนห้องธรรมดาเนี่ยแหละ แต่ว่ามันไม่มีทางหนีไฟนะประตูหนีไฟยามเกิดอุบัติเหตุอะไรขึ้นมาเงี้ย คนที่เขามาเช็คความปลอดภัยมาเช็คก่อนว่าต้องลงแบบไหนอะไรเงี้ยเขาบอกว่าก็เหมือนกับว่า เขียนไปแบบว่ามันมีความพิเศษอย่างหนึ่งคือมีห้อง มีสองห้องใหญ่ ใต้หลังคาเพื่อนนะนั่นแหละจ้ะขายบ้านหลังนี้ได้ย่าถึงจะไปซื้อหลังใหม่นึกภาพออกไหม ไม่ใช่ว่าย่าจะ ไปซื้อบ้านหลังใหม่แล้วมาขายหลังนี้มันไม่ใช่จ้ะย่าต้องรอเงินจากบ้านหลังที่อยู่ปัจจุบันก่อน แล้วเอาเงินตรงนี้ไปซื้อบ้านหลังใหม่ประมาณนี้จ้ะเดี๋ยวยังไง มีโอกาสหรือความคืบหน้ายังไงเกี่ยวกับบ้านย่าเนาะเดี๋ยวจอยก็จะมาเล่าให้ FC ทุกคนที่รักย่าเนาะติดตามย่าฟังนะเพื่อนๆนะ เดี๋ยวยังไงจอยขอตัวก่อนจ้ะทุกคนยังไงก็ฝากคลิปนี้เอาไว้ด้วยฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้จอยด้วยจ้าขอบคุณค่ะบาย